โหนเสียง โหนเสียงหมายถึง การทำเสียงเอื้อน ให้เลื่อนไหลจากระดับเสียงเดิมให้สูงขึ้นไปอีก พร้อมกับทำให้เกิดอารมณ์เศร้า ต้องใช้กำลังมาก และอาจจะต่อเนื่องกับการเลื่อนไหลด้วย เช่น เอื้อนตอนท้ายของเพลงมอญร้องไห้ ที่ร้องเข้ากับปี่
เตเอย อาวา เตเอย อาวา เตเอย อาวา